แกงมันอ่อน
ปิดก่อน ใส่ซ้ำทุกคนนี่ นึ่งขึ้นเป็นอายเลยทุกคน นี่ เอออายเริ่มขึ้นแล้ว สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เข้าป่าหาอยู่หากินได้ มากับแม่แล้วก็ป้าแล้วก็หลานนะจักสิมาหาหยังแหละ จักสิได้หยังมันหยังก็เอาเบิดมันจักสิบอกว่ามาหาหยังเห็นหยังก็เอาเบิด พากันสิข้ามผาห้วยอีกคือเก่าเลยทุกคน สิข้ามผาห้วยไปหา หน่อไม้หน่อมีหาขุดจิโปมขุดบึง จักสิได้หยังมันหยังก็ท่า ลุ้นท่าเบิ่งนำกัน เฮ็ดเผิงทุกคนแม่เห็นเฮ็ดเผิงเลย
เนี่ยมันละ ออก
ถ้าละเฒ่าบ่ฮะ
เออ
เออเห็นดอกเดียวเพอเวอร์
มันว่าจะหาอีก เที่ยวดู
เห็นหอยลงแล้วบ่
เออห้อยไปแหละ
เออเห็นดอกเดียวทุกคน ควายจิโปมบ่นี่
คือเขาพูดเที่ยวนี่เตะที่ที่โป
เออควายจิโปมอีหลีนี่
หลายขวยมันจิโป
เดี๋ยวขุดก่อน เฮ้ยแม่ดอกเฮ็ดเผิงแม่
ไหน
นี่นี่นี่
เออ
นี่ กำลังสิกบลงขุดจิโปมเห็นดอกเฮ็ดเผิงทุกคนนี่แล้ว
โอ้ยสอง
ช่วงดอกเลยจะเป็นดอกงามๆ
เขาบ่ได้เอา
พี่พี่ก็แม่นแม่เฮ็ดเผิงแม่
เออมันออกออกฮะฮะ
เฮ็ดเผิงออกอีกแล้วนี่
เก็บเอาแล้วสวยนะ
นี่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  จะเป็นดอกงามพี่น้อง ยังเฮ็ดเผิงยังออกอยู่เลยนี่ เออ
เฮ็ดปัวขนาดละเฮ็ดปัวมันปน
ใช่
นี่คืออัน
เออตัวนี้เฮ็ดบวกน้ำพ้นทุกคน
เด้อเขาจะหาเฮ็ดถึงเด้อ
แตงโมเขาได้เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง ตัวนี้เฮ็ดปวกน้ำพ้นนี่ นี่นี่อีกดอกหนึงทุกคนนี่ เฮ็ดเผิง
เลาะไปทางซ้ายกันหัว
เราเบิ่งเบิ่งแตงโม
ซ้ายกันหัว
นี่นี่นี่ทรายตัวนี้ออกวัดอ่ะ อืม กูจิโป้มานี่
หัวมันเอา
อะไรจังหวะก็จะได้ยิกหัวมาแล้วมันบ่มีกระของใส่
เด็กคงยางกับนี่ก็สองอัน
ยิกหัวใส่กระตา
มีเขาคุดแทนเขาแตกที่ นี่เด็กขวดนะ
มันหลดมืดๆคึมๆอยู่ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หว่าสิมาเลิกแท้ เลิกเด้อเด้อแม่ว่าสิบ่เลิก
บ่บ่เขาคุดคือบ่ได้เลย น้ำมันแค่รุ่นผักหัวสลาฮิ
เลิกแท้เป็นปีกเลยโป้งปีกเลยทุกคน นี่ดิ มีปีกเลย อือยุ่ง
บัดมาหานู่นอันหน้าบุ้งเนาะ
อ๋ออยู่ข้างนี้อีกทุกคน เฮ็ดเผิง ยามนี้ก็ยังออกอยู่
สอง
ว้าเฮ็ดเผิงอยู่หิมหัวทุกคนนี่
เออ
นี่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 อะไรอยู่นี่นะแม่นี่
เออ เก็บเอาไปหน่อย
อุ้ยมันกำลังพ้นนี่ตัวนี้กำลังน้อยนี่นี่
เออมันยังออกเนาะ
ตัวนี้ยังน้อยกำลังออก
ไปหาผักหวยบัดมาจะหาแก้วก็บกเนาะปะเนาะ
นี่นี่ตัวนี้แห้งงามเลยโอ้ยอยู่หิมตะพัง
อืมเก็บเอาลูก บ้านน่ะบ่อยากมาอะไรจ้ะ
เฮ็ดเผิงทุกคน เออเฮ็ดไข่ตัวนี้
เฮ็ดไข่บ่
เฮ็ดไข่
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ บ่แม่น เฮ็ดไข่สิได้แต่มันอยากเฒ่าอะบ่แตกก็ไข่ติ ใส่นำกันเนาะ
เออตอนนี้การเห็ด
ว่ายังบ่ทันละข้ามห้วยก็มานเลย อุ้ยอีกดอกนี่อยู่ทางลง
เล่นเบิ่งแถวขาง
ดอกมันคือกันกับใบตองบ่ได้เห็นซ้ำหนึ่ง
โอ้ว่าก็เซากันเขานะ
ไป
เล่นเบิ่ง
ลง
โอ้ย เลาะจ้วจ้วเด้อเอ๋จ้ะ อันนี้ว่าแล้วค่ะ
อืมอยู่นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน นี่นี่นี่ อยู่ทางลงนี่
เลาะจ้วจ้วจ้วไปเลยนะ
นี่
โอ้หลายกว่ามือเข้าไปเด้อพ่อเนาะ
มันไล่ตัวหนู
เออ
บ่เพียงตำเอิกบ่ซั่นนี่
บ่
คือมีนะมืออะนะ
บ่เพียงบ่
คือป่า โอ้ถ่วมอันนั้นเด้อ
เบิ่งในหมู่เขาได้หลายดอกเติม
ถ่วมดุตัวน่ะ
นี่
ฮึ
<laughs>
ไป
ไป ข้ามบัดนี้
อีเพื่อนมันสิยะบ่ผ่ายนะ ไม่ได้ยะได้เด้อ
คนที่เจาะสายกระตาเพราะมันยาก ไป ยัง
จักเลิกปานใดบัดนี้
บ่ย่านเลิกเติบให้ปะเนาะ
บ่เลิกก็ได้
ถ้ามันเลิกจะไปนะปะเนาะ
เลิกเลิกเลิก
เพียงหัวใจเศร้าได้ <laughs> เออน่าจะมันถ่วมเบิดเลยนู่นแถวนะ
เลิกคุยน้ำท่วมโน่นเจ้าเว้ามือน่ะ เออ ไปหาแถวหน้าบุ่ง
เฮ็ดมันเลิกไปได้กลับคือ
เออ
เพราะว่ามันถ่วมเบิดแถวหาดทรายที่เราเคยขามมาดิ
เออหาไปมือเด้อ
โอ้น้ำ
เฮ็ดเบิดหาจ้า
ดีบ่ท่วมซ้ำมือจะเว้าว่า
หลายกูว่าแสดงว่ามีอยู่ประมาณเพียงข้อก็เท่าลงกลางค่ะ
บ่ได้ไป เพียงคอ
เพียงข้อไปลบขึ้นซะ
หา เฮ็ดแถวนี่
หาเฮ็ดเผิงแถวนี้
แถวหน้าบุ่ง
อีเดือนมันสิยะบ่ล่ะ
ว้าย
ผู้เดียวก็ขามเนาะเรา
อยู่ร้านมีหมู่อยู่นี่
ห้อยไปบ่ จำดีบ่ย่านดอกเอื้อยจ้ะ เอาเลาะไปแถวอันนี้ กุ้งแถวนู้นนี่
กลับคืนเลาะหิมหวยยังบ่ทันได้เห็นหยังอยู่ทุกคน เลาะตามหิมหวยนะแต่ว่าเห็นเฮ็ดอีหยังอ๋อ เพราะว่าสิข้ามก็ข้ามบ่ได้เด้น้ำหลายน้ำมันหลายโพด มีอยู่สิประมาณเพียงคอหรือท่วมหัวพุ่นแหละทุกคน อีกอย่างเรามีเด็กน้อยมานำผู้หนึ่งนะ เลยเลาะหาแถวหิมหวยหาเฮ็ดหาจิโปมนี่แหละ คันบ่ได้บ่มานก็แม่นได้เมื่อกระตาเป่ามัน โอ้ยเลาะมาเฮิงเห็นดอกหนึ่งเฒ่าแล้วคือกันตัวนี้ แต่ว่าดอกมันยังแข็งแข็งเติบ ก็เลยเอาเลย โอ้ยโอ้ยเหยียบมันบ่เห็นแตงโมเอ้ยมันกำลังพ่นขึ้น เฮาเหยียบมัน เออ โอ้สิได้อยู่นี่นำดอกนึงนี่ อ้าวเลาะตามตะพังหิมหวยนี่แหละ เลาะสุดโค้งหนึ่งจึงเห็นดอกนึงเฮ็ดผึ่งกันนะ ผากหวยบอนที่เฮาเคยหาเคยเก็บมันคือสิออกทุกคนแต่ว่าข้ามบ่ได้นี่แหละค่าอยู่อย่างเดียว เฒ่าโดก็มานำนี่เฒ่าหานก็คือยังมานำได้สงสัยไปนำแม่ แยกกันเด้ เลาะกลับไปทางโค้งเท่านั้นอีก แม่ไปถ่ายจะเที่ยงแล้วก็บ่จ้า มันน่าสิได้อิหยัง เจ้าได้อิหยังเจ้าสิมาไปมิดสิมี
โอ้
บ่เราไปเอาหน่อไม้ที่เต็มกระตา เอาเลยเอิ้นหาเราแปดแปด พอถ่ายอยู่เที่ยงก็ที่เมื่อยเลาะแล้วก็ได้ มันบ่มีอิหยังเด้
คักแล้วจังว่ามันกินหยัง
บ่ได้อิหยังดอกมื้อนี้ ไปย่างเมื่อทุกคนบัดนี้ พายกระตาหน่อไม้ที่แม่เราหามานี่
มาเฮามาก็มานำ
จักจะเอาไปเฮ็ดจะใดแหละ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้เผาเฮ็ดหน่อไม้ทุงนี่แหละ
เออแต่มาชมกับพ่อแหละ
หน่อไม้สมพอเลยเด้สิเอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม้ทุงบัดนี้ เฮ็ดหน่อไม้ดอง แต่ว่าเราสิเผาก่อนมันจั่งอ่อน มันจั่งอันกินแซ่บ บ่ได้ลองเฮ็ดคือเขาอันนั้นเนาะ เฮาเผาเฮาเผาแล้วเฮาก็ซอยอันนั้น เฮาซอยตากแห้งหั้นนะเพิ่นว่ามันแซ่บ มันก็สิเป็นคือหน่อไม้สดนี่มันยามเฮาสิแกงเฮาก็เอาแช่น้ำมันเป็นแบบสดตลอดมันบ่ได้เป็นหน่อไม้ดองเด้ เฮาย่างไฟเอาเนาะ เฮามันบ่แดดเด้ช่วงมันมีแต่
ตากพึ่งไว้
ครึ้มเฮาพึ่งย่างไฟไว้เอามื่อย่างอยู่นะ เนาะซอยแล้วก็ตากแห้งแนวนะ
เอาใส่อันนั้น
ย่างใส่หิ้ง
ใส่พัดลม
เออพากันหามเอาบัดนี้กับแม่
ใบพัดลม
มันหนักเด้หามใส่เสียมเอา หน่อไม้บ่ได้ปอกเปลือกหอยมันก็หนักเติบเลย
บ่ควรจะเอ็ดเขา
เอาเมื่อเผา เพื่อสิเผาแล้วอีกกระตาหนึ่งนี่ก็พอแห้งเด้นี่ ข้ามน้ำดู เอาน้ำให้เราตัวนี้
เอามาหาเสียมกูสิซักไป
อะ
ได้ได้ข่อยไปน้ำเสียมเด้อ
เออยันหมื่นค่ะเด้
ไม่ได้ซัก
เลิกเติบ
เรื่องมือเขาก็ไปที่ดีนะ อย่าเนี้ยก็ใส่ขาซุ้ม
กำลังมาห่อเทือน แน่เลือกแต่บอกมันออกแล้วพวกนี้เขาก็สิเผานี่
เล็บรถได้และข่อยซักมันสุด
พวกแนงมันนี่ เดี๋ยวสิดังไฟก่อนกี่กระโตกตัวอีแม่เก็บเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ
บ่ถากเอาเด้มันโอบอยู่
โอ้ตัวจะถากเอาบ่นี่
เออมันโอบ
พอจังหวะมันบ่อยากอันนั้นปานใด
เหือยลง ก็เก็บตัวนั้นใส่น้ำ
หันได้จังหวะ ให้มันเก็บใส่น้ำ
มันก็มีอีกตัวนั้น
บ่ได้อีหยังซ้ำบ่ได้แนวกินซ้ำได้แต่หน่อไม้นี่แหละมาเผา ไฟติดแล้วทุกคน เห็นบ่ แตก เลือกบอกมันออกก่อน ใส่น้ำหมูโดด นี่ เพื่อที่เผาแล้วนี่ ได้นั่งเฮิงเติบอยู่ดอกนี่
แกงมันอ่อน
ปิดก่อน อืมตก
ขาวแต่ว่ากินกับเสะ มันบ่มีกินอัน หั่นก็บ่ได้คัด
พวกมึงสิกินอันนี้ก่อน กินบักอือก่อน
ตัวน้อยมันก็บ่อยากอันนั้นก็ตก ก็แก่
บักอืออันนี้มันมีแต่ขี้ดิน ล้างบ่ได้ออก
นี่นะ
มันอยู่ในเหงือก
มันเหอะออกมา
เออค่ะ มันอยู่ในเหงือกไปค่ะ ข้อยก็เลยกินแต่นวดมัน
ละ
บ่ได้กินเปลือกมัน ขี้ดินก็ขี้ดินแดงขี้ดินก็ จะบอกแป้งถูมันจะออกเบิด
เออแป้งชูจังผ่าค่ะ
อืม แป้งถูจังผ่า
จักมือก็สิไปส่องเบิ่ง มันแดดก่อน
เพราะอะไรตัวนี้เผาให้มันอันนั้นซื่อๆเพราะมันหอมซื่อๆ คันพืชหั้นสิไวกว่านี้คันพืชมันลุกไวทันใจเดะ กลับด้านก่อนตัวอยู่หลุมพุ่นน่ะนี่ดิกำลังได้สองสี่ห้าอัน พอแล้วหยิบออกพอเอาทางหัวมันลงวะนี่อันนี้เอาออกแล้วทางหัวเออฮะมือจับบ่ได้เด้อเผาแล้วแหละทุกคนปะให้มันเย็นก่อนนะส่วนบอกมันก็สิต้มบอกมันนี่พักให้มันเย็นสักพักก็จั่งสิปอกเปลือกแล้วก็ล้างซอยบัดนี้
บอกว่าเราเขาอยากไป
เผาแล้วก็ปั่นข้าวกันทุกคน
อยากเมื่อหรอก
มามาทุกคนมากินข้าวนำกันบ่มีแนว
ฮะ
วันที่ห้าเดือนนู้นนะ
กินดอก ตำแจ่วกับไข่นึ่งไข่ทรงเครื่อง
อืม
วันนี้ว่าวันนี้มีอะไรนะ
ไอ้ว่าขนาดมามีอ้ายเล่นน้ำอืม
เอาจากนี้
ขึ้นเหรอ
เจ้าอยู่หน้าบ่มีอ้ายอยู่ติจะได้อ้ายก็เบื่ออะอ้ายอยู่น้ำแล้วเด้อ
เจ้าบ่กินบ่เขาค่ะ ไม่ว่าแม่ปอนกินข้าวกับไข่หนึ่งนี่ แม่เราขัดหน่อไม้สุกนี่แช่ไว้เมื่อวานนี่ตัวเห็ดว่านนี่ทุกคนบ่แม่นตัวที่มื้อนั้นเด้ แม่เราไปหามาใหม่จะออมยำเห็ดว่านนี่แต่ว่าเมื่อวานนี่บ่ได้ถ่าย
คั้นน้ำมันออกแล้วก็
แล้วก็ข้าวไอ้พ่อยอยู่นั่น
อืม ขาว เอาแช่ไว้ไปเท่าแกงมันก็ผสม
ปั่นแล้วก็ปั่นน้ำมันออกไปเลย ใส่กระทัง บ่ทันละมีกระปุกเด้ กระปุกยังบ่ทันละล้าง มันเย็นแล้วก็ปอกแล้วทุกคนบัดนี้ ปอกหน่อไม้ ล้างแล้วก็ ซอยๆนะ ตัวดำๆตัวไฟไหม้เราก็ตัดออก เพราะว่าเราเผานี่เราเผาให้มันเหลืองซื่อๆ ให้มันเหลืองให้มันซอยได้นะบ่ให้มันซอยได้บ่ให้มัน ขาดว่าซั่นซะให้มันเป็นเส้น คันเราบ่เผามันก็ซอยบ่ได้เด้ มันสิขาด ตัดออกดีกว่า ปอกแล้วทุกคนล้างมัน ปลาหอดโค้งเฉยเนาะ ล้างแล้วแล้วซอยก่อนทุกคน โอ้ยเข็มก็เข็มน้อย เข็มแล้วสิหัก ยากเฮ็ดหน่อไม้เผานี่เพื่อสิแล้ว ซอยแล้วก็ยังบ่แล้วอีกแล้วเอาไปนึ่งอีก เบิ่งเสียงลูกชายหยอกกันกับอ้าย จะแม่นหยอกกันจะได้ก็ไล่ให้ ตัดเอาคนนี้ โอ้ย จะได้ก็ให้ซ้ำม่วนหลายก็ได้ เข็มก็เข็มน้อยเป็นเข็มซ้ายค่ะบ่มีเข็มใหญ่ ม่วนหลายพวกเจ้า อันใหญ่อันนี้ สวยแล้วแหละทุกคนรู้ว่าเขียนแล้วแล้วนี่ บัดนี้ก็สิใส่ถุงหนึ่งนะ เดี๋ยวสวมสิดังไฟก่อนเพราะว่าไฟมันหมอดไปเลยเผื่อสิเขียนแล้ว ไปใส่ถุงก่อนทุกคนถุงเฮาก็บ่ใหญ่ดอก บ่ได้แกงแค่หนึ่ง ใส่ถุงหนึ่ง ใส่มาปลา ใส่ซ้ำอยู่คนหนึ่ง แกงแค่หนึ่ง ใส่หวด หนังมันเหลืองก็ได้เลย ก็สิได้จักถุงแล้วนี่ ทั้งหมดได้สองสี่หกเจ็ดเจ็ดถุงทุกคน ได้เจ็ดถุงหนึ่งตัวนี้สี่ถุงหลอน้ำลังอีกก็สามนะเพราะว่าสิใส่หวดเดียวมันหลายโพดเผื่อมันสิขึ้น มันยากเฮ็ดสองเทื่อทุกคนใส่บัดเดียวเลยซะ ปิดฝา หนึ่งด้นๆเอา อันนี้ไฟกำลังติด นึ่งขึ้นเป็นอายเลยทุกคน นี่ เอออายเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าให้แต่เพิ่นเลี้ยงแล้วเราก็เอาไปมัดถุงเอ้ยถ้าให้เพิ่นเลี้ยงเราก็เอาทางยางมัดบัดนี้เราก็ห้อยไว้นะเอาเสือกฟางมาแขวนไว้แล้วก็ห้อยไว้สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน ที่ได้ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมนะ จะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อคลิปก็มื้อได้ลงมื้อบ่ได้ลงเลยทุกคนเนื่องจากว่าสาวอ้อมบ่มีคลิปสิลงนะทุกคนบ่จักสิไปถ่ายอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะถ่ายแต่เดิมๆก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเบื่อนะก็เลยมื้อได้ลงมื้อบ่ได้ลง